สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นมิ้นท์นะครับเอ่อก็เมื่อวานนี้นะครับเอ่อมิ้นท์เนี่ยได้มีการพานักวิเคราะห์นะครับ ไปเยี่ยมชมเอ่อกิจการร้าน The Coffee Club นะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์นะครับของมิ้นท์ที่เอาซื้อมาจากเอ่อตัวประเทศออสเตรเลียนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการเปิดสาขาในส่วนของ Coffee Club เนี่ยอยู่แล้วทั้งหมด หก แห่งในบ้านเรานะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นอกจากในเรื่องของการเยี่ยมชมแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการสอบถามในเรื่องของแนวโน้มธุรกิจนะครับในไตรมาสสองนะครับ ซึ่งเขาเห็นตัวเลขแค่เพียงในเดือนเมษากับพฤษภานะครับ ซึ่งยังเห็นทิศทางการเติบโตที่ดีนะครับ โดยธุรกิจโรงแรมในส่วนที่เป็นของมิ้นเองนะครับ ไม่รวมรับจ้างบริหารเนี่ยพบว่ามีอัตราการเข้าพักนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากปีที่แล้วเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าห้องพักเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ก็ส่งผลให้ RevPAR ก็คือรายได้รวมเนี่ยเติบโตขึ้นสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ธุรกิจร้านอาหารเองนะครับเอ่อ same store sale เนี่ยอ่อนลงนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับ ซึ่งไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใน ห้า เดือนแรกนะฮะ same store sale เนี่ยโตอยู่ที่สักประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากจำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมไปถึงการเข้าซื้อธุรกิจร้านอาหาร Riverside ในจีนตอนปลายปี ห้าห้า เนี่ยก็ทำให้ ยอดขายโดยรวมเนี่ยยังคงมีการยังคงเติบโตขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากไตรมาสหนึ่งนะครับ ซึ่งไตรมาสหนึ่งเนี่ยยอดขายโตอยู่ที่สักประมาณ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดย ห้า เดือนแรกนะครับธุรกิจร้านอาหารเนี่ยยอดขายเติบโตอยู่ที่สักประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโครงการอสังหาริมทรัพย์เซนต์รีจิสนะครับ อันนี้ก็สามารถขายโครงการได้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยอยู่ระหว่างการรอโอนอีกประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากสิ้นปีจากไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่เขาได้มีการบันทึกทยอยบันทึกไปแล้วเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลืออีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางส่วนจะเอาไว้ให้สำหรับทำการเช่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ เหลืออีกเยอะมากนักนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวานเขาก็ยังได้มีการแจ้งการลงทุนนะครับ ให้กับทางตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ โดยการลงทุนเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ส่วนก็คือ หนึ่ง การร่วมทุนนะครับ ใหม่ระหว่างบริษัทย่อยของมิ้นท์กับบริษัทย่อยของ Universal Enterprise นะครับ ที่มาลดีฟส์นะฮะ ซึ่งตัว Universal เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจร่วมกันอยู่แล้วนะครับ โดยได้มีการร่วมทุนในโครงการโรงแรมที่มาลดีฟกับมิ้นท์เนี่ยอยู่แล้วทั้งหมด สาม โครงการนะครับ โดยการร่วมลงทุนนะครับ ระหว่างบริษัทย่อยทั้งสองแห่งเนี่ยจะถือหุ้นฝ่ายละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในบริษัท Per Accom นะครับ Management ใน ยู เอ อี แล้วก็ Per Accom นะครับ Maldives Private นะครับ ใน Maldives นะฮะ ซึ่ง ตัวธุรกิจเนี่ยจะเป็นการรับจ้างบริหารโรงแรมนะครับใน ยู เอ อี เนี่ยหนึ่งแห่งแล้วก็ในมอลดีฟสองแห่งนะครับในใช้แบรนด์ว่า Pearl Egham นะครับในการบริหารโรงแรม ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ High End นะครับโดยใช้เงินลงทุนเนี่ยอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ยังสามารถนำแบรนด์ของ Pearl Egham เนี่ยไปรับจ้างบริหารโรงแรมในที่อื่นๆได้อีกนะครับก็เท่ากับว่าจะเพิ่มแบรนด์โรงแรมของกลุ่มเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสองก็คือบริษัทย่อยก็คือ Oak Hotel Resort Investment นะครับซึ่งเขาเข้าไปถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้มีการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน เอ่อ Tidal Wells นะครับเพิ่มจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินลงทุนอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านนะซึ่ง Tidal Wells เนี่ยมีสัญญารับจ้างบริหารโรงแรมแล้วก็ Service Apartment เนี่ยสี่แห่งในประเทศออสเตรเลียซึ่งการลงทุนเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้การรับรู้รายได้แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงการขยายการลงทุนในธุรกิจโรงแรมในออสเตรเลียมากขึ้นด้วยเนื่องจากตัว Tidal Wells เนี่ยก็สามารถไปหานะครับ สัญญารับจ้างบริหารโรงแรมแล้วก็ Service Apartment ได้เพิ่มขึ้นนะครับจากตัวเลขในเดือนเมษาพฤษภาของธุรกิจโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะครับก็ยังคงทำให้เห็นทิศทางการเติบโตได้เทียบ year on year นะฮะซึ่งมองภาพรวมในไตรมาสสองเนี่ยกำไรน่าจะยังคงขยายตัวได้อยู่นะฮะแต่หากเทียบ Q on Q เนี่ยก็คงจะอ่อนตัวลงนะครับเนื่องจากธุรกิจโรงแรมโดยปกติเป็น low season นะครับส่วนเรื่องของการประกาศเพิ่มทุนเนี่ยแม้จะยังไม่ได้ส่งผลต่อรายได้แล้วก็กำไรอย่างมีนัยยะนะฮะเนื่องจากยังคงมีสัดส่วนที่น้อยอยู่แต่ในอนาคตนะครับก็สามารถนำแบรนด์ใหม่แล้วก็การขยายธุรกิจในออสเตรเลียนะครับก็จะส่งผลบวกในระยะยาวนะครับเราก็ยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ปรับคำแนะนำตัวมิ้นเนี่ยขึ้นเป็นซื้อนะครับ
ต่อที่ เอส ซี บี เมื่อวานนี้เราก็เข้าไป Company Visit เอส ซี บี นะครับ แล้วก็ประมาณการผลประกอบการไตรมาสสองของ เอส ซี บี นะครับ ก็จะมีกำไรสุทธินะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับ โดยไตรมาสนี้นะครับ เอส ซี บี จะไม่ได้รับเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์เหมือนในไตรมาสก่อนนะครับ และคาดว่ารายได้จากธุรกิจหลักทรัพย์จะลดลงตามมูลค่าการซื้อขายที่หดตัวลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังคาดว่ารายได้ค่าธรรมเนียมจากดีลขนาดใหญ่นะครับอย่างการเป็นที่ปรึกษาให้กับ ซี พี โอ ในการเข้าซื้อหุ้นแมคโครนะครับจะเข้ามาชดเชยรายได้ที่เสียไปได้นะครับ นอกจากนี้ยังคาดว่ารายได้ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น ตามการเพิ่มขึ้นสินเชื่อด้วยทำให้กำไรสุทธิไตรมาสสองยังคงทรงตัวอยู่ในระดับใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งได้นะครับ โดยคาดว่าจะลดลงเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีก่อนนะครับ ทางฝ่ายคาดว่ารายได้แทบทุกรายการที่ปรับเพิ่มขึ้นจะทำให้กำไรสุทธิ เอส ซี บี นะครับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เอส ซี บี คาดว่าสินเชื่อของกลุ่มธนาคารนะครับอาจจะมีการชะลอตัวลงในครึ่งปีหลัง เนื่องจากสินเชื่อเช่าซื้อที่จะชะลอลงหลังโครงการรถคันแรกจบลงไปแล้วนะครับ และโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลที่ชะลอออกไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เอส ซี บี ยังคงตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อไว้ที่ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับและยังคงเป็นระดับการเติบโตที่สูงกว่ากลุ่มโดยทาง เอส ซี บี คาดว่าปีนี้สินเชื่อจะเติบโตของกลุ่มนะครับจะเติบโตประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝ่ายยังคงคาดว่าปีนี้นะครับ เอส ซี บี จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนั้นสิ้นไตรมาสสอง เอส ซี บี จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า นะครับได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่ามีสินเชื่อจากลูกค้ารายใหญ่รอเบิกจ่ายอยู่นะครับอย่างเช่นสินเชื่อที่จะปล่อยให้กับ ซี พี โอ ในการเข้าซื้อหุ้นแมคโคร รวมไปถึงสินเชื่อบ้านที่มักจะเติบโตสูงในช่วงปลายปี ในช่วงไตรมาสสองครับสถานการณ์ทางด้านสภาพคล่องเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับโดยจะเห็นได้ว่าหลายธนาคารมีเงินฝากเพิ่มขึ้นมากกว่าการเติบโตของสินเชื่อ เอส ซี บี ก็เช่นเดียวกันนะครับโดยเราคาดว่า เอส ซี บี จะมีเงินฝากเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ในขณะที่สินเชื่อเพิ่มขึ้นเพียง สอง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากลดลงเหลือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน และน่าจะทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยยังคงทรงตัวในระดับเดียวกับไตรมาสก่อนที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าหก นะครับของ เอส ซี บี ไว้ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับกำไรต่อหุ้น สิบสามจุดห้าเจ็ด บาท คาดว่าจะมีการจ่ายปันผล ห้า บาทต่อหุ้นคิดเป็น ยิว สามเปอร์เซ็นต์ ยังมองว่า เอส ซี บี จะเป็นธนาคารที่มีการเติบโตสินเชื่อสูงกว่ากลุ่มนะครับและเป็นธนาคารที่มีกำไรสุทธิสูงที่สุดในระบบ คงราคาพื้นฐาน สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ เอส ซี บี มาต่อเกี่ยวกับข่าวของเบนะครับเมื่อวานนี้นะครับได้แจ้งทางตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับว่า เอ็ม ยู เอฟ เจ นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารของญี่ปุ่นนะครับได้เข้าทำสัญญาที่จะซื้อหุ้นเบนะครับที่ จี อี ถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำ Tender Offer หุ้นทั้งหมดของเบนะครับที่ราคา สามสิบเก้า บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งการทำ Tender Offer จะเกิดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับสิ้นสุดประมาณเดือนธันวาปีนี้นะครับ จากเกณฑ์ของธนาคารประเทศไทยนะครับทำให้ตอนนี้นะครับ ทาง เอ็ม ยู เอฟ เจ นะครับอยู่ระหว่างการหารือที่จะนำสาขาในประเทศไทยนะครับควบรวมกับเบนะครับ โดยในสิ้นเดือนพฤษภา เอ็ม ยู เอฟ เจ ในประเทศไทยนะครับมีสินทรัพย์อยู่ประมาณ หกแสน ล้านบาท เมื่อควบรวมกับเบจะทำให้เบมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ และจะอาจจะทำให้เงินกองทุนของเบนะครับลดต่ำลงเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งนะครับลดลงเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เงินกองทุนทั้งหมด ของเบอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสูงกว่าเกณฑ์ของธนาคารประเทศไทยนะครับทำให้คาดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มทุนในการควบรวมดังกล่าว แต่จากความไม่ชัดเจนของการแนวแนวทางการดำเนินธุรกิจภายหลังจากที่ เอ็ม ยู เอฟ เจ จะกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แทน จี อี นะครับทำให้ทางฝ่ายยังไม่สามารถประเมินราคาพื้นฐานของเบใหม่ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับราคา Tender Offer สูงกว่าราคาปัจจุบันนะครับและสูงกว่าราคาพื้นฐานเดิมที่เราให้ไว้ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับเราแนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับสำหรับเบ
เอ พี นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ ประกาศตัวเลขยอดจองนะครับ คิว สอง นี่จบที่ สี่พันหกร้อย เป็นแนวราบสัก สองพันหนึ่งร้อย นะครับคอนโด สองพันสี่ร้อย อันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ ยอดจองสองเดือนแรกของไตรมาสเนี่ยถือว่าเดือนสุดท้ายนี่ตีตื้นขึ้นมาเยอะเลยครับเพราะว่าเดือนสุดท้ายนี่ได้คอนโดเข้ามาเยอะนะครับ ในสองเดือนแรกเนี่ยได้แค่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับเดือนสุดท้ายได้มา สองพันสี่ร้อย โดยที่มาจากการขายคอนโดใหม่นะครับลิทึมสุขุมวิท สี่สิบสอง เนี่ย สามพันห้าร้อย ล้านขายได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มียอดจองเข้ามา หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วยอดจองในเดือนสุดท้ายกระเตื้องขึ้นมาจากคอนโดส่วนแนวราบเนี่ยครึ่งแรกได้ สี่พันสามร้อย คิดว่า ถ้าเทียบกับครึ่งแรกปีก่อนเนี่ยอ่อนลงนิดหน่อยนะครับแต่ครึ่งปีหลังนี่มีเปิดโปรเจกต์ค่อนข้างมากนะครับสิบสามโปรเจกต์จากที่ครึ่งแรกเปิดห้าโปรเจกต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับเป้าทั้งปีก็ยังดูแล้วยังเป็นไปได้ตอนนี้ครึ่งปีนี่ได้ไปแล้ว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าส่วนคอนโดเนี่ยครึ่งแรกปีนี้ซบเซานะครับมีการเปิดโปรเจกต์สี่อันแต่ว่า เป็นโปรเจกต์ high-end นะครับสุขุมวิทสามสิบเก้านี่ค่อนข้างที่จะขายได้ช้านะครับมียอดจอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกสามโครงการเนี่ยโครงการเป็น แอสปายนะครับ นอกกรุงเทพนะครับที่อุดรธานีก็มียอดจองที่ดีแต่มูลค่าโครงการแค่เจ็ดร้อยล้านส่วนที่แอสปายที่รัตนาธิเบศก็เป็นตลาดล่างนะครับโปรเจกต์ใหญ่มียอดจอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายก็คือที่สุขุมวิทสี่สิบสองนะครับที่สามารถสร้างยอดจองได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นแรงหลักนะครับคือในการที่ฉุดยอดจองในเดือนสุดท้ายกลับมาส่วนคอนโดเนี่ยเราจะเห็นว่าในครึ่งแรกนี่ค่อนข้างซบเซาแต่ว่าเราคิดว่าโปรเจกต์เหล่านี้นี่จะโอนใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้าบริษัทมีเวลาปรับกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับคือโดยล่าสุดนี้จะพยายามปรับห้องตัวอย่างนะครับโดยเฉพาะสำหรับโครงการสุขุมวิทสามสิบเก้าเนี่ยให้มีภาพลักษณ์ของโครงการที่หรูหรามากขึ้นนะครับคิดว่าจะทำให้ยอดจองดีขึ้นสำหรับอัตรายอดจองทั้งพอร์ตโปรเจกต์คอนโดของบริษัทเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมองว่ายังไปได้ดีสำหรับใน เรื่องของ earning นั้นเราก็ยังไม่ได้แตะอะไรเรายังคิดว่าปีนี้ยังมี earning ที่เติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะเติบโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเพราะว่า backlog เนี่ยปัจจุบันนี้มีการรองรับรายได้สำหรับปีนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านี่ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในล่าสุดเนี่ยราคาหุ้นยังเทรดอยู่ พี เจ็ดเท่า หกเท่าของกำไรปี ห้าหก ห้าเจ็ด ขณะที่ growth เนี่ยยังสูงอยู่นะครับราคาหุ้นยังถูกในเชิง พี อี เทียบกับ growth นะครับยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน เก้าบาทยี่สิบสตางค์ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ